สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้จะมาเริ่มต้นพูดคุยกันเรื่องของการเก็บตก ONE Championship ซะหน่อยครับศึกใหญ่ ONE 173 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นช่วงหลังก็คงไม่แปลกอะไรแล้วนะครับเพราะว่าศึกใหญ่คู่มวยดีๆจะไปอยู่ที่นั่นหมดนอกจากขายค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดได้เหมือนเดิมก็ยังเก็บ pay-per-view ที่ไม่ได้ให้คนดูฟรีเหมือนการแข่งขันในประเทศอื่นซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าที่นั่นเนี่ยเขาตื่นตัวกันมากโดยเฉพาะหลายคู่เมื่อไปที่ญี่ปุ่นก็ต้องมีนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นแข่งขันเป็นโปรแกรมหลักๆอยู่แล้วโอเคคู่เอกเนี่ยเราต้องพูดถึงกันก่อนครับซูเปอร์บอนทำไมถึงปราบมาซากิโนอิริผู้ท้าชิงที่มีดีกรีเป็นแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นเดียวกันแบบอยู่หมัดเพราะว่าตลอดการชกทั้ง5ยกผมว่าประมาณ 1 2 3 พอจะดูคู่คี่สูสีแต่ถ้าเกิดให้เหลื่อมๆเนี่ยซูเปอร์บอนดูดีกว่าในการเก็บรายละเอียดแล้วก็ควบคุมแผนการชกแม้ว่าทางฝั่งของโนอิริจะเลือกเป็นฝ่ายเดินเข้าหาจริงๆศึกษารายละเอียดได้เยอะมากนะครับนักชกไทยหลายคนก็น่าจะต้องดูเป็นตัวอย่างแน่นอนในวัย 35 ปีซูเปอร์บอนคงเก่งไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วแต่ต้องรักษา performance หรือว่ารักษามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำได้เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันหลังชกบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ชกบ่อยๆเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้คิดได้ทำได้แต่ว่าไฟนี้มันร้างสังเวียนไป1ปีกลับมาชกก็อืดเป็นธรรมดายก1ยก2เนี่ยเห็นได้ชัดจังหวะโดนโนอิริโต้มาหนักๆเนี่ยการจะเอาคืนมันอาจจะไม่ใช่ทีต่อทีเพราะว่าด้วยสไตล์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันมาเป็นชุดได้แต่ว่าซูเปอร์บอนเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ทันความคิดมันไปแล้วแต่ว่าการขยับร่างกายกว่าจะมารู้สึกว่าฟรีขึ้นเนี่ยก็คือยก4ยก5ซึ่งก็เป็นช่วงที่ทำคะแนนได้ดีแล้วโนริพอโดนเข่าไปเยอะเนี่ยมีอาการยุบหัวข้อแรกเลยนะครับที่นักมวยไทยต้องดูเป็นตัวอย่างก็คือ game plan นั่นก็คือการวางแผนการชกซึ่งไม่ได้วางแบบยกต่อยกมันต้องวางเป็นช่วงเวลาของแต่ละยกยกหนึ่งมี3นาทีนาทีแรกจะชกยังไงนาทีที่2ชกแบบไหนนาทีที่3จะเปลี่ยนเกมหรือเปล่าแล้วคู่ต่อสู้เวลายืนมวยหรือเดินขยับเข้าหามีกี่แบบเวลาถอยถอยกี่แบบอันนี้ผมว่าเป็นเกมที่ซูเปอร์บอนทำได้ดีเพราะเห็นชัดเลยนะครับว่าโนอิริเนี่ยถ้าเทียบชื่อเสียงแล้วก็ดีกรีในสายคิกบ็อกซิ่งหรือ K1 ยังห่างกับซูเปอร์บอนเยอะมากแล้วอายุก็ไม่ได้น้อยกว่ามากมาย32ดังนั้นถ้าเกิดเทียบกันแบบตัดเอาตะวันฉายออกไปคู่นี้แทบจะประกบกันไม่ได้แต่มันมีงูกินหางเกิดขึ้นเพราะว่าโนอิริไปชนะตะวันฉายและตะวันฉายเนี่ยมาชนะซูเปอร์บอนคู่นี้มันก็เลยขายได้แต่พอชกกันจริงๆเป็นเกมยืดเยื้อถ้าซูเปอร์บอนไม่ประมาทโดนหมัดเปี้ยงป้างของโนอิริไม่มีทางลงแน่นอนวันนี้จุดเริ่มต้นแรกนะครับมือของทั้งคู่ไม่ตกเลยในจังหวะการเตะเอาเป็นว่าส่วนหนึ่งเวลาแรกออกหมัดเป็นชุดหรือว่าออกลูกเตะเป็นชุดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีด้วยเพราะต่างฝ่ายต่างระวังกันแต่ถ้าเกิดพูดถึงลูกเตะซูเปอร์บอนออกแข้งซ้ายหน้าได้ดีมากทั้งที่ถนัดขวาและผมคิดว่าก็ต้องเตรียมมาด้วยเพราะโนอิริเนี่ยกะจะแก้ลูกเตะขวาด้วยการเตะพับในจนมีรอยแดงเหมือนไฟไหม้เลยนะครับอัดเข้าใส่ตั้งแต่ยกแรกก็ตัดกำลังในการเตะขวาของซูเปอร์บอนไปเยอะเลยมีบางช่วงด้วยแหละครับที่ซูเปอร์บอนรู้สึกว่า ท้ายๆยก4ยก5เนี่ยต้องดึงหลบบ้างเพราะโดนสะสมมาตลอดท้ายเกมก็ดูมีอาการเป็นธรรมดาโนอิริโดนตอนท้ายๆทั้งเข่าทั้งลูกเตะก้านคอที่มีแขนบล็อกได้ก็ยังออกลูกแกว่งให้เห็นเหมือนกันคือไฟเนี่ยถ้าเกิดเราศึกษาพวกนักสู้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพวกเขาจะมีข้อดีคือเกมการชกค่อนข้างละเอียดโนอิริรู้นะครับว่าถ้าเกิดเดินใส่ซูเปอร์บอลเร็วกว่านี้ทำได้แน่แต่อาจจะพลาดยืนไม่ครบ5ยกดังนั้นก็ต้องค่อยๆมาแบบสุขุมอารมณ์พี่ทีน้องทีครับซูเปอร์บอลเตะซ้ายหน้าก็เจอโนอิริส่วนพับในขาขวาลูกหมัดก็แลกกันดีนะครับทีเด็ดก็คือหมัดฮุบซ้ายล่างสลับบนที่ใช้ในการจัดการตอนฉายก็เกือบจะเป็นอาวุธเด็ดในไฟนี้แต่พอลองต่อยไป 2-3 ทีซูเปอร์บอลเก็บได้หมดเนี่ยเขาก็ปรับแผนคือใช้เทคนิคสู้กันจนเห็นชัดเจนว่าเข้าวงในยังไงก็เข้าไม่ติดเพราะว่าซูเปอร์บอลเห็นอาวุธหมดนะครับถึงแม้จะมีโดนบ้างปะปายก็เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นการล้มแชมป์ตรงนี้ก็จบด้วยการที่ซูเปอร์บอลรักษาเข็มขัดไปได้แล้วก็กลายเป็นแชมป์แต่เพียงผู้เดียวน่าเสียดายที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันตามแผนหมดเหลืออย่างเดียวที่ผิดแผนไปคือน็อกโนอิริไม่ได้พอลงจากเวทีเจอคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงเนี่ยผมจับสัญญาณจากคำพูดคุณชาตรีบอกเลยนะครับว่า2เส้นทางทั้งคิกบ็อกซิ่งและก็มวยไทยเนี่ยเหมือนกับเอียงๆว่าอยากจะให้ต่อยมวยไทยเจอกับตะวันฉายด้วยให้แก้มือภาค2ไปเลยแต่ในสายของคิกบ็อกซิ่งมันก็มีไฟท์ที่น่าสนใจกับมารัตกิเกเรียนที่ชกในรายการเดียวกันก็ชนะได้น่าสนใจนะครับกับภาค4เพราะว่าก่อนหน้านี้เจอกันมา3ครั้งซูเปอร์บอลแพ้ครั้งแรกแล้วก็ครั้ง2ครั้ง3เนี่ยเอาชนะได้ทั้งหมดคือปีหน้าเนี่ยด้วยวัย35ย่าง36ถ้าจำกันได้เนี่ยเหมือนซูเปอร์บอลเคยให้สัมภาษณ์ตอนเจอตะวันฉายไม่รู้ว่าไฟแรกหรือไฟ2นะครับที่ต่อยกันในกติกามวยไทยเนี่ยเขาบอกว่าตะวันฉายมีแต่จะพุ่งขึ้นมาเพราะว่าด้วยวัยเนี่ยยังพัฒนาความเก่งได้อีกความสดก็ดูดีกว่าถ้าจะต่อยเนี่ยต้องต่อยให้ถูกช่วงเวลาฉะนั้นผมเลยเชื่อว่าในปีหน้าจะมีทั้ง2ไฟต์เกิดขึ้นแน่นอนทั้งซูเปอร์บอลกับกิโกเรียนและก็ซูเปอร์บอลกับตะวันฉายก็เท่าสวยๆเนี่ยนะครับในรายการใหญ่ปีหน้าช่วงไตรมาสแรกก็คู่เอกเป็นซูเปอร์บอลกับกิโกเรียนแล้วก็คู่รองเนี่ยเป็นตะวันฉายเจอกับโนอิริใครชนะก็เจอกันใครแพ้ก็ตัดกันอีกก็จะเป็น fight card ที่สนุกน่าดูส่วนที่เหลือผลงานของนักมวยไทยโหหนุ่มสุรินทร์น่าเสียดายมากๆนะครับแต่ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้เลยยิ่งชกยิ่งห่างเพราะว่านาดากะเนี่ยไม่ใช่นักมวยญี่ปุ่นที่อยู่แต่ในประเทศของตัวเองคือเขามาต่อยมวยไทยด้วยแล้วก็เคยเป็นแชมป์ในรายการหลักๆบ้านเราการคว้าแชมป์โลกในรุ่นอะตอมเวทซึ่งจัดเป็นครั้งแรกของผู้ชายก็เลยเห็นชัดว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับตั้งแต่ผ่านยก2ฉะนั้นนักมวยไทยเหนื่อยแน่นอนกับการต่อยในกติกาแล้วก็รูปแบบของ ONE Championship เพราะว่าบางไฟต์เนี่ยต่อยในเวทีมวยแต่ว่าไฟต์เนี่ยต่อยในกรงซึ่งพื้นที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่การไล่มวยในกรอบสี่เหลี่ยมกับวงกลมมันก็ไม่มีมุมอับด้วยคือวิธีคิดในการวางเกมมันก็ต้องพัฒนาอีกเยอะสำหรับหนุ่มสุรินทร์มีข้อดีหลักๆก็คือท่าทรหดและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นขณะที่รถถังก็ยังอยู่ในสังเวียนด้วยครับแล้วก็ได้ขึ้นไปเจอกับทาเครุอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทาเครุหลังจากที่เก็บทางเดนิสพูริชในยก2แบบง่ายๆนะครับเป็นไฟท์ที่เหมือนกับเรียกความมั่นใจกลับมาแหละเพื่อจะขายฝันแฟนมวยในการขอแก้มือกับทางรถถังหลังจากควรจะแลกเดือดกันมากกว่านี้ในมุมของแฟนมวยแต่เจอรถถังน็อกไปในครั้งที่แล้วเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นและมี story ครับเพราะเขาบอกว่า อาจจะเป็นไฟท์สั่งลาของเขาด้วยกับ ONE Championship คราวนี้บอสชาตรีก็เบรกเลยบอกว่าถ้าเกิดดันเอาชนะรถถังได้เนี่ยไม่ให้แขวนนวมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเมินว่าทาเครุพลาดจากการโดนรถถังหมัดนั้นก็ได้ประกบคู่อีกรอบหนึ่งนะครับว่าไฟนี้ถ้าเกิดต่อยแบบเกมยืดเยื้อมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดโดนน็อกอีกก็ชัดเจนว่าสู้ไม่ได้เพียงแต่รถถังเนี่ยต้องไปหาไฟชกกับน้องโอก่อนในการชิงแชมป์โลกมวยไทยที่มันค้างอยู่อีกหนึ่งคนนาบิลอานานตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ปล่อยเวทขึ้นมาอีกคราวนี้เป็นเฟเธอร์เวทเป้าหมายเจ้าตัวเนี่ยต้องการจะเป็นแชมป์โลก3รุ่น6เส้นใน2กติกาก็คือมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งตอนนี้เริ่มตามฝันลองทำน้ำหนักแล้วขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับว่าแรงปะทะยังไม่ดีพอเหมือนตอนอยู่แบนตัมเวทคู่ต่อสู้มีโดนออกอาการแต่มันไม่เปี้ยงป้างแบบโป้งเดียวจอดแล้วต่อยไปต่อยมาพอยืดเยื้อเนี่ยดูนาบิลอานานก็มีความกังวลเหมือนกันยังดีที่เอาชนะคะแนนฮิโรมิวาจิมะไปได้เอาเป็นว่าเส้นทางก็ยังคงเปิดกว้างอยู่แล้วและก็ยังมองไม่ออกว่าใครจะมาล้มเขาถ้าไม่เจอของหนักในรุ่นเฟเธอร์เวทจริงๆตอนที่ร่างกายของเขายังไม่ได้ชินกับเวทนี้ผมว่าคงไม่เสียของแต่มันสำคัญมากกว่าพอเป็นแชมป์หลายรุ่นแล้วเนี่ยปรับน้ำหนักไปมาในการป้องกันแชมป์แต่ละเส้นคุณภาพจะยังเหมือนเดิมไหมทั้งเรื่องของความเร็วแล้วก็น้ำหนักหมัดลูกตรงลูกเตะต่างๆช่วงชกเราเห็นอยู่แล้วนะครับด้วยความสูง195ยังไงได้เปรียบคู่ต่อสู้แน่แต่การต่อสู้ในประเภทที่มันใช้น้ำหนักตัวการพัฒนากล้ามเนื้อของแต่ละรุ่นมันก็มีวิธีคิดที่แตกต่างกันส่วนที่พลาดไปเลยเนี่ยก็คือซุปเปอร์เล็กนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยแพ้คะแนนให้กับยูกิโยซะและคนต้องชมว่าเทคนิคของโยซะเนี่ยสุดยอดมากเป็นคู่ซ้อมของทาเครุที่ผมว่าสมน้ำสมเนื้อด้วยกันทั้งคู่เลยในเชิงเทคนิคเอาจริงความเร็วก็มีส่วนนะครับกับซุปเปอร์เล็กที่ดูจะช้าทั้งที่ความฟิตครั้งนี้ดูดีซ้อมมันหนักแต่ทุนเดิมของยูกิเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วลูกหนักผมว่าอาจจะต่างในเรื่องของการเตะลำตัวเตะก้านคอที่ซูเปอร์เล็กกันเหนือกว่าเยอะแต่เขาใช้จุดที่ตัวเองถนัดก็คือการเตะตัดล่างการเตะพับในแล้วก็มีลูกตุกติกเป็นเทคนิคคือเวลาเตะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเขี่ยเล่นเอาซูเปอร์เล็กเนี่ยเสียจังหวะหลายครั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าต้องกลับไปทำฟอร์มใหม่ตอนนี้ซูเปอร์เล็กเนี่ยโดนท้าทายแน่นอนนะครับกับคำถามในช่วง 2-3 ไฟต์หลังว่าทำไมถึงไม่แกร่งไม่ดีเหมือนเดิมซึ่งมันก็มีคำตอบ2ด้านคือซูเปอร์เล็กยังไม่สามารถดึงความมั่นใจหรือฟอร์มที่ดีและเป็นปัญหาของตัวเองหรืออีกอย่างหนึ่งคือคู่ต่อสู้ที่เขาเจอแกร่งขึ้นและพัฒนาแล้วไฟต์ต่อไปน่าจะเป็นคำตอบเพราะว่าโยซาเองเนี่ยน่าจะขอไปเจอกับโจทานแฮกเกอร์ตี้เพื่อชิงเข็มขัดแชมป์โลกเลยคือตอนแรกเนี่ยนาบิลจะเจอกับทางแฮกเกอร์ตี้ในการแย่งเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งแต่ถ้าเกิดโยซะมาด้วยฟอร์มแบบนี้ก็คงไม่แปลกที่นาบิลอาจจะต้องรอไปก่อนคือถ้าเกิดข้ามไม่ให้เจอกันเลยเนี่ยคุณชาตรีคงจัดให้ได้แต่อาจจะน่าเกลียดนิดนึงเพราะว่านาบิลยังไม่มีอันดับโลกในสายของคิกบ็อกซิ่งแต่มันเอาเข้ากันได้นะครับเพราะถ้าจะว่ากันตามหลักเนี่ยคนไหนประกบกันแล้วแฟนมวยอยากดูขายบัตรได้ทุกอย่างก็จบไปต่อที่คู่ดราม่านะครับเสือคิมเอาชนะเจคพีคอกนักมวยต่างชาติที่มี story นะครับแขนขาดข้างหนึ่งแต่ทีเด็ดเนี่ยคือลูกศอกของแขนข้างที่ขาดนี่แหละเก็บคู่ต่อสู้มานักต่อนักแล้วคือเจียนอยู่เจียนไปตอนชกกันเนี่ยเสือคิมก็เกือบจะร่วงหลังจากโดนก้านคอมีลูกแกว่งก่อนจะฝืนใจตั้งหลักยืนได้แล้วก็มีโอกาส มาชนะ technical knockout ในยกที่3นะครับโดยการต่อยหมัดล้มทั้งยืนแม้จะลุกขึ้นมาได้แต่กรรมการก็ยุติการชกผมว่าเกมในสนามเนี่ยสู้กันแบบใสสะอาดเลยแล้วก็มันเป็นกติกาที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าทางวันเขาโอเคให้เจคพีคอกขึ้นชกตัวของเจคเองเขาก็มองว่าเขารับได้และเขาก็เอาชนะคนก่อนหน้านี้มาเยอะแยะเขาเป็นมวยมีฝีมือคนที่ชกในเวทีเนี่ยไม่มีปัญหานะครับกลายเป็นโซเชียลเนี่ยไปแขวะเสือคิมซะงั้นบอกว่ารังแกคนที่มีแขนเดียวแต่ถ้าเกิดชนะนะครับไอ้พวกนี้ก็เหมือนเดิมมันก็ทับถมแน่นอนก็คงบอกว่าเสือคิมแพ้คนแขนเดียวสุดท้ายก็ไม่อยากให้เสือคิมคิดอะไรมากนะครับการต่อยมวยชกมวยเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและคงไปเปลี่ยนความคิดของหลายๆคนที่เขามองเราในแง่ลบหรือว่าอคติไปแล้วคือบางทีเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกออนไลน์มันก็แปลกประเด็นตอนนาบิลอานาเนี่ยโหพูดกันจังเลยนะครับว่าความสูงได้เปรียบทุกรุ่นก็แน่นอนประเด็นนั้นมันใช่แต่มวยมันวัดกันที่น้ำหนักถ้าสูงแต่ว่าทำน้ำหนักไม่ได้ต่อให้คุณจะได้เปรียบช่วงชกคู่ต่อสู้แค่ไหนมันก็ประกบคู่กันลง fight card ไม่ได้วิธีคิดตามหลักการมันมีเท่านี้ครับถ้าเกิดคุณไปคิดในมิติอื่นๆมันก็หาช่องโหว่ช่องแขวะกันได้ตลอดไปท้ายนักสู้หญิงครับสแตมแฟร์เทคกลับมาในภาคนี้ดันกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งหลังจากที่หายไปนานนะครับคือสร้างสถิติไปแล้วเป็นอดีตราชินี3กติกาทั้งมวยไทยทั้ง MMA แล้วก็คิกบ็อกซิ่งคราวนี้2ปีกว่าที่หายไปจากอาการบาดเจ็บเลยขอกลับมาต่อยมวยก่อนสุดท้ายแพ้ให้กับคานะโมริโมโตะซึ่งผมคิดว่าต้องชื่นชมทั้งคู่คานะก็ทำการบ้านมาดีสแตมตามสไตล์แหละครับนักสู้อยู่แล้ว3ยกก็ทนทานดีมากกีฬามีแพ้มีชนะนะครับก็ขอให้กลับมาให้ได้แต่สำคัญยิ่งกว่าก็คือไฟมันต้องถี่หน่อยเพราะว่าพอหายไปนานมันต้องจับจังหวะค่อนข้างเยอะก็รอบหน้าวัน175นะครับจะกลับมานู่นเลยครับเดือนเมษายนปีหน้าแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันมีวัน174ที่ประกาศ175ล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่า174ยังไม่รู้นะครับว่าจะประกบคู่มวยยังไงแล้วแข่งที่ไหนและความท้าทายของวันก็คือการกลับไปเปิดตลาดที่อเมริกาให้มันบูมให้ได้และการสู้รบในเชิงธุรกิจกับ UFC ที่ผมได้ข่าวว่าดาน่าไวท์เขาก็อยากที่จะจัดการแข่งขันกีฬาต่อสู้ที่ไม่ได้มีแค่ MMA อย่างเดียวอยากจะมีคิกบ็อกซิ่งหรือว่ามวยไทยในอนาคตตรงนี้สู้กันสนุกแน่นอนทั้งศึกในสังเวียนและก็นอกสังเวียนครับไปดูทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับอยู่ที่ศรีลังกาแล้วก็เตรียมจะแข่งขันนัดที่5ของเอเชียนคัพในกลุ่ม D การไปถึงในช่วงก่อนหน้านี้ถึงคิวได้ลงซ้อมที่นั่นเป็นครั้งแรกเรียบร้อยนะครับสนามซ้อมที่จัดให้มีปัญหาแล้วครับต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะข้อดีอย่างเดียวที่เป็นเรื่องหลักด้วยคือโรงแรมที่พักแล้วก็อาหารการกินโอเคนะครับปรับตัวไม่ยากแต่รอบสนามเนี่ยสำคัญเลยสภาพอากาศต้องเตะในเวลาบ่าย 3:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นที่นั่นของศรีลังกาสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าไฟส่องสว่างของสนามไม่ได้มาตรฐานเลยต้องแข่งตอนนี้ฟังแล้วก็ตลกดีนะครับทำไมไม่หาสนามที่มันผ่านล่ะผมเชื่อว่าน่าจะมีสนามอื่นแต่เขาก็คงจะเลือกสนามนี้เพื่อชิงความได้เปรียบจากเราเหมือนกันเพราะอย่างครั้งที่แล้วที่มาโน่พาไปเนี่ยก็แข่งในเวลาประมาณนี้เหมือนกันแต่ที่มันขำไม่ออก ก็คือฮัสซันเนี่ยเขาจะให้ซ้อมในเวลาแข่งขันจริงแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยซ้อมไม่ได้นะครับเจอฝนตกและก็ไม่รู้ว่าวันแข่งเนี่ยจะมีฝนอีกหรือเปล่าฉะนั้นการเล่นมันก็ต้องมีเตรียมแผน2ด้วยจากการเล่นบอลกับพื้นหรือว่า pressing ใส่คู่ต่อสู้บอลยาวก็คงต้องมาเป็นแผนสำรองซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือเติร์กเมนิสถานหรือว่าไต้หวันมาเยือนศรีลังกาเนี่ยแพ้ทั้ง2ทีมสนามไม่โอเคคนบอกว่าเฮ้ยเตะสนามเดียวกันอย่าอ้างนะตรงนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเพียงแต่คนที่ต้องเผชิญกับหน้างานเนี่ยคือโค้ชและก็นักฟุตบอลทุกคนที่ประสบการณ์ก็แตกต่างกันและก็ต้องฉลาดในการเลือกวิธีรับมือเพราะสนามเนี่ยแทบไม่มีความฟูเลยนะครับหญ้าเนี่ยเรียบไปกับดินแล้วดินก็อัดกันโหค่อนข้างจะแข็งหญ้าก็เป็นหญ้าใบใหญ่คือสนามแห่งนี้นอกจากจะใช้เตะฟุตบอลแล้วเนี่ยจากกีฬาอื่นด้วยรักบี้ขี่ม้าเอาหมดนะครับและถ้าเกิดว่าใช้หญ้าแบบฟุตบอลหญ้าส่วนบนก็คงจะพังกระจุยหมดพวกเขาก็เลยเลือกหญ้าเบอร์มิวด้าที่มีความใหญ่คล้ายกับหญ้าของมาเลเซียอย่างรักบี้ที่แข่งเนี่ยใช้พลังในการดันการวิ่งบวกกับม้าที่น้ำหนักตัวมากกว่าคนหญ้าก็เลยเรียบแป้ไปเลยเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยมันจะทั้งแข็งทั้งเรียบดูทรงเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆสนามปูนเลยนะครับฉะนั้นปกติเนี่ยเราอาจจะคุ้นกับสนามหญ้าที่มันนุ่มฟูวิ่งไปแล้วเนี่ยปุ่มฝังยึดเกาะแต่อันนี้ยึดเกาะก็ยากจังหวะการออกบอลก็จะมี speed ที่มันแตกต่างกันรวมถึงการเด้งของลูกบอลเอาเป็นว่าแค่ไปดู feeling แหละครับแต่ท้ายที่สุดยังไงคุณต้องไปแก้ปัญหาในวันแข่งขันจริงอยู่ดีและลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกหรือว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยทีมเจ้าบ้านมีสิทธิ์จะเลือกลูกบอลตามสปอนเซอร์ของสมาคมแต่ละประเทศอย่างไทยเราเนี่ยก็ชัดนะครับว่าใช้โมเทนไม่ได้เกี่ยวกับเป็น AFC แต่ว่าเป็นสปอนเซอร์ของสมาคมเช่นเดียวกับศรีลังกาเขาเลือกบอลอินเดียแบรนด์นีเวียนะครับซึ่งก็น่าจะต่างกับโมเทนในเรื่องของผิวสัมผัสและก็น้ำหนักดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่นักกีฬาต้องพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้เอาจริงเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันปราบเซียนมากอันดับโลกของแต่ละทีมห่างกับเราแทบจะเกินครึ่งเกือบเท่าตัวหนึ่งแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยก็หวังว่าจะเป็นเกมที่แอนโทนีฮัสซันเนี่ยได้ปลดล็อกเพราะว่าเก็บแก้ไขเรื่องของสถานการณ์เวลาที่เสียบอลแล้วจะเปลี่ยนไปเล่นรับตรงกลางแล้วตัดบอลคืนเพื่อ transition ต่อก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่านักกีฬาทำได้ดีแค่ไหนและเขาแก้วิธีการที่เสียกับสิงคโปร์ด้วยการอุดแผลในรูปแบบใด 18 พฤศจิกายนวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับเจอศรีลังกาที่โคลัมโบเรสคอร์สเวลา 17:15 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสด 3 ช่องทางไทยรัฐทีวี 32 YouTube BG Sport แล้วก็ True Vision Now เกมไทยลีกกันหน่อยครับโปรแกรมทีมชาติลงแข่งขันก็จริงแต่ว่าไทยลีก 3 มีลงเตะต่อเนื่องก็กลายเป็นว่ามีประเด็นดราม่าในการตัดสินกันไม่ใช่พอสมควรแล้วครับมีกันเยอะเลยทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันเสาร์ในเกมคู่ระหว่างเชียงใหม่ FC กับอุตรดิตถ์ที่เชียงใหม่ได้จุดโทษเพราะว่าผู้รักษาประตูของอุตรดิตถ์ไปทำฟาวล์ตัวรุกของเชียงใหม่แต่ถ้าเกิดดูจากภาพช้าดีๆเนี่ยนะครับมันจะเห็นชัดเลยว่านักเตะเชียงใหม่อย่างน้องเกื้อหนุนจันทร์อำไพเนี่ยมีการพยายามยื่นมือไปปัดบอลก่อนที่จะถึงตัวผู้รักษาประตู แล้วก็ค่อยโดนกระแทกคือผมงงมากว่าผู้ตัดสินเนี่ยไม่เห็นได้ยังไงแล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินไลแมนเนี่ยยังไงก็น่าจะทันกับช็อตนี้แต่ปรากฏว่าให้เป็นจุดโทษทั้งที่ฝ่ายรุกเนี่ยทำแฮนด์บอลก่อนเอาจริงดราม่าจัดเลยนะครับกับตัวของนักฟุตบอลเพราะว่าพอทีมยิงเข้าก็ดีใจกันยกใหญ่แล้วมันดูเหมือนกับไม่มีสปิริตอะครับตัวเองทำแฮนด์บอลรู้อยู่แก่ใจภาษากายจากภาพช้าก็ชัดเจนว่าตั้งใจแน่นอนก็เลยไม่รู้ว่าช็อตนี้ถ้าเกิดเรียงลำดับจะไปโทษใครว่าผู้ตัดสินไม่เห็นหรือว่านักกีฬาเนี่ยไร้สปิริตและไม่ควรทำแบบนี้แต่จบเกมเนี่ยเป็นอุตรดิตถ์ตามตีเสมอ 1-1 นะครับแล้วก็มีดราม่าอีกช็อตหนึ่งด้วยที่เดียโกซิลวาเนี่ยโดนอรรถพลกันหนูเสียบสกัดจนตัวลอยแต่ไม่มีแม้แต่ใบเหลืองออกมาก็เป็นเรื่องน่าเห็นใจมากขนาดไทยลีก1มี VAR ยังตัดสินกันผิดพลาดแทบทุกสัปดาห์แล้วไทยลีก3ไม่มี VAR เนี่ยโอ้โหมันจะขนาดไหนคำตอบก็คือขนาดนี้แหละครับส่วนเมื่อวานวันอาทิตย์มีจังหวะน่าสนใจจนผมแทบจะเอาตำราเรื่องกติกามาอ่านใหม่เหมือนกันคือตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับต้องการคำอธิบายเกมคู่ระหว่างอุดรยูไนเต็ดเจอกับอุบลโครนภัทรที่ผู้เล่นของอุดรเนี่ยไปฉกบอลจากผู้รักษาประตูที่กำลังจะเตะยาวขึ้นไปแล้วสุดท้ายเนี่ยยิงไปติดเซฟแล้วเพื่อนก็ซ้ำเข้าไปคือกลายเป็นว่าไม่ฟาวไม่ล้ำหน้าเฉยเลยนะครับคือมุมล้ำหน้าเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนแต่เรื่องของการฉกบอลจากผู้รักษาประตูที่โยนบอลเพื่อจะเตะเนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนกฎหรือเปล่าอันนี้ยังเป็นคำถามสำหรับผมอยู่เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะบล็อกบอลเนี่ยผู้เล่นฝ่ายรุกทำได้นะครับแต่มันต้องให้ผู้รักษาประตู เตะบอลออกจากเท้าก่อนแล้วคุณก็ยกขาขวางให้บอลมันฉลับหรือว่าบอลมันอัดเนี่ยอันนี้โอเคแต่จากภาพเนี่ยเขากำลังโยนบอลยังไม่ทันเตะเลยนะครับคือคุณก็แหย่เท้าเข้าสกัดไปก่อนเลยแล้วถ้าเกิดว่ามันให้ประตูทั้งหมดเนี่ยอีกหน่อยลูกเตะแบบนี้เราไปยืนดักได้เลยนะครับผู้เล่นฝ่ายรุกทุกคนก็เลยต้องรอคำตอบว่าสุดท้ายบทสรุปจะเป็นยังไงกับคู่นี้ไปท้ายที่เรื่องของวงการฟุตซอลกันบ้างนะครับไทยแลนด์ลีกจบแล้วนะครับนัดสุดท้ายนี่เกิดพระป่าคว่ำที่โกดังสเตเดียมสถานการณ์ก็คือท่าเรือขอแค่ชนะธรรมศาสตร์สเตเลียนก็จะเป็นแชมป์ทันทีไม่ต้องสนใจผลการแข่งขันคู่อื่นแต่ปรากฏว่าโดนธรรมศาสตร์ตามตีเสมอ 6-6 ครับจบด้วยการแบ่งกันไปทีละ1คะแนนแล้วห้องเย็นท่าข้ามที่เกมสุดท้ายเนี่ยเปิดบ้านชนะสุราษฎร์ไป 10-2 กลายเป็นแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกสมัยที่3ติดต่อกันก็มีการถูกตั้งคำถามเพ่งเล็งกันนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ในมุมผมเนี่ยข้อมูลเชิงลึกเอาตรงๆไม่ทราบนะครับแต่ไม่ต้องคิดไกลท่าเรือก็ทำไม่ได้เองด้วยเพราะจริงๆเกมแบบนี้คุณควรต้องเอาชนะให้ได้โดยหลังจากนี้ฟุตซอลไทยก็จะเรียกนักกีฬาตัวหลักมาเก็บตัวฝึกซ้อมลุยซีเกมต่อทันทีแล้วเก็บยาวไปเลยนะครับลุยชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียช่วงเดือนมกราคมที่น่าสนใจคือจะเป็น2ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโค้ชมิเกลโรดิโกหรือเปล่าหลังจากที่เจ้าตัวต่อสัญญาในการคุมทีมโต๊ะเล็กไทย ออกไปเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นหลังจบฟุตซอลโลกในครั้งที่แล้ว แล้วคนที่จะมาแทนที่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่คือโค้ชที่พาห้องเย็นท่าข้ามคว้าแชมป์ลีกนี่แหละเตียโก้ นูเนสลัฟคือกระแสเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากให้ไปคุมทีมชาติไทยเพราะโอเคหลายคนอาจจะมองว่าห้องเย็นได้แชมป์ก็เพราะนักเตะต่างชาติแต่เตียโก้เนี่ยสามารถผลักดันนักกีฬาไทยหลายคนที่อยู่ในทีมซึ่งอาจจะไม่ได้โด่งดังแต่พอมาอยู่ห้องเย็นฟอร์มดีนะครับทั้งณรงค์ศักดิ์วิงวอนเทิดศักดิ์เจริญพงศ์สราวุธพลาพฤกษ์อธิพงษ์บุญพลายชาวลาศรีอาวุธรวมถึงวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ถ้าเอ่ยชื่อกันมาเนี่ยก็เป็นตัวหลักในยุคของมิเกลแทบทั้งนั้นเลยและพอจบชิงแชมป์เอเชียที่อินโดช่วงต้นปีหน้าฟุตซอลไทยก็มองถึงการสร้างทีมสายเลือดใหม่จริงๆระบบใหม่เหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่มิเกลทำอยู่ยังตอบโจทย์ไหมผู้บริหารจะอยู่ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเป็นเตียโก้ที่ปั้นนักเตะรุ่นใหม่ที่ห้องเย็นมาอย่างต่อเนื่องก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจซึ่งอาจจะมารับงานในช่วงหลังจบชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียก็เป็นได้ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับผมเจวรปัฐนะครับฝากติดตามทุกช่องทางกันด้วย YouTube Facebook และก็ TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวจริงๆครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ